Mercedes-Benz E200 Facelift นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งาน เครื่องยนต์เบนซินล้วน มาพร้อมกับนะครับสีขาว ในลักษณะของตรงนี้นะครับ Mercedes Perfect นะครับในจุดนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนการทำสปา หลังจากที่ service มาครบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็อยู่ในจุดในการปรับสภาพใหม่ทั้งหมดการทำสปา 16 ขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณงานสีภายนอก ในทุกจุด บริเวณไฟหน้า กระจังหน้า ห้องเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่างแล้วก็งานภายในนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ก่อน สำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้ ก็เป็นเครื่องยนต์ M274 เบนซินล้วน 2,000 ซีซีเทอร์โบนะครับ ในจุดแต่ละจุดในองค์ประกอบของบริเวณห้องเครื่องยนต์เนี่ยเดิมโรงงานผู้ผลิตทั้งหมดเลย ความสดใหม่ของห้องเครื่องยนต์ก็กลับมาแล้วอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าเราทำขั้นอยู่ในขั้นตอนการทำสปาใหม่ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยด้วย หลายท่านมองหารุ่นนี้อยู่ ถามหารุ่นนี้อยู่นะครับ ที่เป็นลักษณะสีขาว สีขาวเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วคันนี้เป็นรุ่น Exclusive ที่มีลักษณะดาวลอยบริเวณฝากระโปรงด้านหน้า จุดลงตัวของการทำสปาบริเวณห้องเครื่องยนต์ตอนนี้เราทำให้ครบทั้งหมดแล้ว หลังจากที่ service ในส่วนของเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง ระบบเกียร์นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนถ่ายของเหลวในทุกจุด แล้วก็จุดสมดุลในการ recheck ในทุกจุดเราทำครบทั้งหมดแล้ว พาชมในส่วนของการทำสปาในส่วนของบริเวณช่วงล่างนะครับ ที่ทำไปแล้วสำหรับคันนี้นะครับ ก็อยู่ในจุดที่เปลี่ยนนะครับในส่วนของปีกนกต่างๆ จุดต่างๆ เช็คสภาพจานเบรกผ้าเบรกต่างๆ ลูกหมากกันโคลงนะครับ ตัวกันโคลง ก็อยู่ในจุดที่เริ่มกลับมาเหมือนใหม่อีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนอะไหล่แบบถูกวิธี บริเวณด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณงานสีรอบๆคันนะครับ ก็กลับมาสวยงาม รุ่นนี้ที่เป็นสีขาวมีค่อนข้างน้อยนะครับ หลายท่านถามหารุ่นนี้อยู่นะครับ หลายจุดหลายอย่างนะครับ ในรุ่นนี้ก็มีความน่าใช้อยู่เดี๋ยวพาชมในส่วนของบริเวณด้านหลังทำสปาแล้วนะครับ กลับมาเหมือนใหม่อีกหนึ่งครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับ แผงประตูลายไม้ต่างๆ เรามีการปรับสภาพใหม่หมดเลย เบาะนะครับ กลับมาเหมือนใหม่อีกหนึ่งครั้งจุดนะครับในการนั่งสรีระของ W212 หลายท่านชอบ ค่อนข้างนั่งสบาย ในระยะทางใกล้แล้วก็ทางไกล บริเวณผู้ขับขี่ นะครับจุดลงตัวต่างๆ รุ่น Exclusive ก็จะเป็นลักษณะพวงมาลัย4ก้าน ลายไม้มีการปรับสภาพแดชบอร์ดนะครับ เกียร์เป็นลักษณะ 7G Tronic แล้ว ก็ control เกียร์อยู่บริเวณนี้นะครับ ปรับสภาพของเบาะต่างๆ ทั้งหมดแล้ว ในทุกจุดเลยสำหรับคันนี้นะครับ ก็กลับมาเหมือนใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งาน เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น E 300 BlueTEC Hybrid ก็หลายท่านเริ่มกลัวแล้วนะครับ ถึงอายุในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ถึงอายุในการเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แต่สำหรับ E 200จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน ไม่มีระบบไฮบริดนะครับเข้ามากวนใจ หรือระบบไฮบริดเข้ามานะครับ ให้ต้องกังวลใจในส่วนของค่าใช้จ่ายในหลายจุดหลายอย่างที่หลายแสนเลย บางท่านก็รับไม่ได้ในจุดตรงนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มองหา W212 E 200โฉม Facelift แล้วนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น Exclusive มาพร้อมกับสีขาวในลักษณะคันนี้นะครับ รวมถึงการรับประกัน 1 ปีเต็มจาก Mercedes Perfect ก็สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.